สตรีใส่เสื้อแขนสั้นใต้ผ้าตัลโกน ละหมาดซอห์ไหม คำประเด็นนี้ก็สำคัญนะครับ เขาถามว่าสตรีก็คือผู้หญิง เวลาละหมาดผู้หญิงก็จะใส่ผ้าตัลกง ทีนี้เมื่อใส่ผ้าตัลโกนนางนั้นใส่เสื้อแขนสั้น ประเด็นที่ท่านถามนะครับ ใส่เสื้อแขนสั้น เขาถามว่าละหมาดซอห์หรือเปล่า พี่น้องครับ ผ้าตัลกงที่พี่น้องถามในรายการนี้ และใส่เสื้อแขนสั้นที่พี่น้องกระทู้ถามนี้ ผมจะอธิบายแบบนี้นะครับ ถ้าสมมุตินางยกมือตักบีรอัลลอฮุอักบัร ถ้ามีสมมุตินะครับ ถ้ามีคนอยู่ข้างล่างเงยหน้า ถามว่าเห็นผิวหนังของแขนหรือเปล่า เห็นผิวหนังของข้อศอกหรือเปล่า ถ้าเห็นนะครับ ไม่แนะนำให้ใส่เสื้อแขนสั้นใต้ผ้าตัลกงนะครับ แต่ถ้าผู้ชาย มีคนอยู่ข้างล่างเงยหน้า เห็นต้นขาผู้ชายไม่เป็นไรนะ ผู้หญิงเนี่ย มันค่อนข้างจะอันตราย เลยไม่แนะนำนะครับ เราละหมาดสักที จะใส่เสื้อใต้ผ้าตัลกงใส่เสื้อแขนยาวไปเลย เพราะว่าเอารัตของผู้หญิงนี้ ทุกส่วนของร่างกาย ยกเว้นใบหน้าและฝ่ามือ และทุกทิศ บน หน้าหลัง ขวาซ้าย ข้างล่าง ถึงแม้ว่าบางอุลามะว่าข้างล่างไม่เป็นไร แต่หลักฐานนั้นค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยง ไม่อยากให้เราถูกคีลาฟ ก็คือให้เราปิดมิดชิด จนมีกิตาบหลายหลายเล่ม ได้ยกตัวอย่าง นางละหมาดเหยียบบนกระดาน ทีนี้กระดานนั้นเกิดมีรู ซึ่งคนอยู่ข้างล่างก็จะเห็นฝ่าเท้าของนาง ทั้งที่นางเหยียบบนกระดานนะ คนอยู่หลังนางก็ไม่เห็น อยู่หน้าก็ไม่เห็น ขวาก็ไม่เห็น ซ้ายก็ไม่เห็น อยู่ข้างบนจะโงกดูก็ไม่เห็น แต่ดูข้างล่าง เห็นผิวฝ่าเท้า ในกีตับเชคดาวุดว่าละหมาดใช้ไม่ได้นั่น นั่นแหละครับที่ผมบอกว่าเมื่อใส่แล้วใส่แขนยาวไปเลยดีกว่า คือนี่คือแนวทางที่ปลอดภัย ท่านจะใส่ยังไงในเรื่องของท่านนะครับ แต่ถ้าผู้ชายไม่เป็นไรนะครับ ผู้ชายนี้ดูเฉพาะหน้าหลังซ้ายขวา ข้างบนนี่ก็ยังมีคิลาฟ ผู้ชายข้างล่างไม่นับ <laughs> มันจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เอารัต ระดับเอารัตก็ต่างกันด้วย ผู้ชายนี้ทุกส่วน ผู้หญิงทุกส่วนของร่างกายยกเว้นใบหน้าและฝ่ามือ ส่วนผู้ชาย เอารัตผู้ชายในอิบาดัตก็คือระหว่างสะดือกับหัวเข่า ผู้ชายละหมาดไม่ใส่เสื้อ ซอ เพียงแต่ว่ามันไม่ดี ในแง่ซอ ซอ ผู้ชายละหมาดเห็นน่อง ไม่แปลกไหม ถ้าผู้หญิงละหมาดเห็นน่องล่ะ มันใช้ไม่ได้ เข้าใจนะครับ เลยเพื่อความปลอดภัยของท่านก็แต่งตัวให้ดีก่อนที่ท่านจะละหมาด